คติชีวิตจากชาดก โดยสมเด็จพระวันรัต เรื่อง สุนัขทนง อย่าใฝ่สูงให้เกินศักดิ์ ครั้งหนึ่งในป่าหิมพานต์ สมัยพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นปุโรหิต เป็นผู้ปราดเปรื่องในเรื่องวิชาความรู้ สามารถศึกษาจนจบไตรเพทและศิลปศาสตร์ สิบแปด ประการ และความรู้ปฐวีวิชัยมนต์ คือคาถากลับใจคนให้หลงไหลได้ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า มนต์มหาเสน่ห์ วันหนึ่ง พระโพธิสัตว์คิดว่า อันมนต์ทั้งหลายมีการไม่ท่องบนเป็นมนทิน จึงคิดจะท่องปฐวีวิชัยมนต์ให้ขึ้นใจ ครั้นจะท่องในที่ที่มีคนได้ยิน ก็เกรงจะเกิดโทษในข้อที่ทำให้ผู้ที่ได้ยินเกิดหลงไหลในตัว จึงไปหาที่สงัดเงียบ นั่งบนหินดาดท่องมนต์นั้น กลับไปกลับมาหลายเที่ยว จนขึ้นใจแล้วจึงพูดกับตัวเองว่า มนต์นี้เราท่องขึ้นใจแล้วคงไม่ลืมไปอีกนาน ณ โพรงไม้ใกล้หินดาดนั้น มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งนอนอยู่ ในว่า สุนัขจิ้งจอกตัวนี้ เมื่อชาติก่อนเกิดเป็นคน ได้เรียนปฐวีวิชัยมนต์จนคล่องแคล่ว เมื่อตายแล้วเกิดมาเป็นสุนัขจิ้งจอกอาศัยที่เคยเรียนมาแต่ชาติก่อน เมื่อได้ยินพระโพธิสัตว์ท่องมนต์อยู่หลายเที่ยว จึงสามารถระลึกความจำแต่ชาติก่อนได้ จึงจำมนต์บทนั้นจนคล่องแคล่ว เมื่อได้ยินพระโพธิสัตว์กล่าวว่า ตัวเองคล่องมนต์เช่นนั้น ก็ต้องการอวดความเก่งกาจของตัวเองบ้าง จึงวิ่งออกจากโพรงไม้ กล่าวอวดตัวว่า ท่านพราหมณ์อย่านึกว่ามีท่านคนเดียวที่ท่องบทนี้ได้คล่อง ข้าก็จำได้คล่องยิ่งกว่าท่านเสียอีก กล่าวแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไป พระโพธิสัตว์ได้ยินสุนัขจิ้งจอกกล่าวดังนั้น ก็ตกใจ คิดว่ามนตราอันวิเศษนี้ถ้าอยู่ในมือของคนเลว ย่อมก่อทุกข์ให้อย่างมากมาย จึงวิ่งตามไปหวังจะทำลายสุนัขเสียแต่ตามไม่ทัน จึงกลับไปยังสำนักของตน นึกอยู่เสมอว่าเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้จะต้องก่อภัยอย่างใหญ่หลวงให้แก่ฝูงสัตว์เป็นแน่ สุนัขจิ้งจอกนึกภูมิใจที่ตนได้มีมนต์วิเศษ คิดสร้างความยิ่งใหญ่ให้แก่ตัวเอง เมื่อพบนางสุนัขตัวหนึ่ง จึงเดินเข้าไปใกล้ แล้วงับหางเชิงล้อ เมื่อนางสุนัขจิ้งจอกหันมาทำตาเขียวให้ จึงเป่าปฐวีวิชัยมนต์ นางสุนัขจิ้งจอกเกิดหลงไหลยอมเป็นภรรยาตั้งแต่นั้นมา ก็มีใจกำเริบ เที่ยวร่ายมนต์เอาสุนัขจิ้งจอกมาเป็นบริวาร นับด้วยจำนวนร้อย ตั้งตัวเป็นราชาแห่งจิ้งจอก เท่านั้นยังไม่พอ คิดว่าสัตว์ในป่าทั้งหมดควรอยู่ใต้อำนาจของเรา จึงเที่ยวร่ายมนต์เกณฑ์สัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย เช่น ช้าง ราชสีห์ กระบือป่าและโคมาเป็นบริวาร ตั้งตัวเป็นราชาสัตว์ป่า ตั้งชื่อตนเองว่า สัพพทาส แปลว่า จอมเขี้ยวงา จะเยื้องกลายไปในที่ใดก็เยื้องกลายแบบพญาสัตว์ มีราชสีห์เป็นพาหนะ แวดล้อมด้วยสัตว์เป็นจำนวนมาก วันหนึ่ง สุนัขสัพพทาสหลงตัวเอง รำพึงในใจว่า ความเป็นใหญ่ในหมู่สัตว์ของเราก็ได้แล้ว เพราะสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นทาสเราทั้งสิ้น ยังเหลือแต่พวกมนุษย์ที่ยังแข็งข้ออยู่ ถ้าเรายกทัพสัตว์เข้าไปประชิดกรุงพาราณสี มนุษย์ก็จะยอมแพ้แต่โดยดี จึงเกณฑ์สัตว์ที่พวกมนุษย์หวาดกลัวเช่น เสือ ช้าง ราชสีห์และอื่นๆเป็นจำนวนมาก ตัวเองและนางสุนัขคู่ใจ ใช้ราชสีห์เป็นพาหนะ ไล่ต้อนฝูงสัตว์ล้อมกรุงพาราณสีทันที ชาวเมืองเห็นสัตว์ร้ายแห่กันมามืดฟ้ามัวดินเช่นนั้นก็ตกใจ พากันวิ่งเข้าประตูเมืองแล้วปิดประตูเมืองทุกด้าน ต่างคว้าอาวุธประจำตัวขึ้นรักษากำแพงเมืองไว้อย่างมั่นคง ปรึกษากันว่าจะต่อสู้กับสัตว์ร้ายเหล่านี้ได้อย่างไร พระโพธิสัตว์ทราบความนั้นก็รู้ทันทีว่าการกระทำคราวนี้เป็นเรื่องของสุนัขจิ้งจอกสัพพทาสจึงเข้าไปกราบทูลพระราชา ขอเดชะ การที่ฝูงสัตว์แห่มาล้อมกรุงครั้งนี้ เป็นเรื่องของสุนัขจิ้งจอกโง่ ได้มนต์จากข้าพระพุทธเจ้าไปแล้ว เที่ยวบังคับสัตว์ให้เป็นทาส และพามาล้อมกรุง ด้วยความกำเริบใจ การแก้ไขเหตุการณ์นี้ ขอให้เป็นภาระของข้าพระพุทธเจ้า ขอพระองค์จงเบาพระทัยได้ ชื่อว่าสัตว์จะเอาชนะมนุษย์ได้นั้นไม่เคยมี เมื่อกราบทูลพระราชาให้เบาพระทัยได้แล้ว จึงขึ้นไปบนเชิง เทิน มองหาสุนัขจิ้งจอกตัวการ เมื่อเห็นตัวแล้วจึงตะโกนถามว่า สหายสัพพทาส เจ้าเป็นสัตว์ชั้นต่ำได้มนไปจากเรา แล้วไปเที่ยวบังคับสัตว์ใหญ่ให้อยู่ในอำนาจยังไม่พอ กำเริบใจใคร่จะข่มเหงพวกมนุษย์ เรายังมองไม่เห็นทางเลยว่า เจ้าจะมีวิธีการใดจึงจะเอาชนะมนุษย์ได้ ลองแย้มมาสักหน่อยสิ สุนัขจิ้งจอกสัพพทาสได้ฟังดังนั้นก็โกรธ จึงร้องตอบ พราหมณ์ การเอาชนะพวกมนุษย์ไม่ใช่เป็นเรื่องยาก เพียงเราบังคับราชสีห์เปล่งเสียงคำรามพร้อมกันเป็นร้อยร้อยตัว ชาวเมืองก็จะหวาดสะดุ้ง หูแตกตายไปตามๆกัน ท่านจะยอมให้สมบัติหรือจะยอมเสี่ยงตายด้วยเสียงพญาสัตว์ทั้งหลายเล่า เมื่อพระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้น ก็มิได้ตอบประการใด จึงตีกลองร้องป่าวให้ประชาชนปิดหูด้วยแป้งและถั่วราชมาศทั่วทุกคน แล้วให้เตรียมมีดไว้ เถือเนื้อสัตว์เป็นอาหาร เมื่อพระโพธิสัตว์สั่งการเสร็จ จึงขึ้นไปยืนบนเชิงเทินอีกครั้งหนึ่ง แล้วตะโกนเย้ยสุนัขจิ้งจอก เจ้าสัพพทาสผู้โง่เขลา ตัวเจ้าเล็กนิดเดียวว่าโดยศักดิ์ศรีก็ต่ำต้อยกว่าราชสีห์มากนัก เจ้ายังไม่เจียมตัว บังอาจพูดออกมาว่าจะบังคับราชสีห์ให้เปล่งเสียงคำรามได้ ถ้าเก่งจริงลองบังคับราชสีห์ตัวที่เจ้ายืนอยู่นั่นให้เปล่งเสียงดูก่อนสิ ว่าเจ้าจะยอมทำตามหรือไม่ ถ้าราชสีห์ตัวนั้นยอมทำตามเจ้า ข้าก็จะยอมยกราชสมบัติให้เจ้า สุนัขจิ้งจอกสัพพทาสได้รับคำหมิ่นเช่นนั้นก็โกรธ จึงกล่าวว่า ดีละเราจะบังคับราชสีห์ให้ท่านดูณบัดนี้ แล้วกระทืบเท้าบังคับให้ราชสีห์ที่ตนขี่คำรามโดยสุดเสียง ราชสีห์เมื่อถูกบังคับก็เน้นปาก เปล่งเสียงคำรามโดยสุดแรง อย่างไม่เคยเปล่งมาก่อน เสียงนั้นทำให้แก้วหูสุนัขจิ้งจอกสัพพทาสซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดแตกทันที สัตว์ทั้งหลายทั้งเสือทั้งช้างทั้งราชสีห์เมื่อได้ยินเสียงราชสีห์คำรามเช่นนั้นก็ตกใจกลัว ต่างวิ่งกันเอาตัวรอดจนสับสนอลหม่าน ฟันแทงและเหยียบกันตายเป็นจำนวนมาก ส่วนสุนัขจิ้งจอกสัพพทาสถูกสลัดตนจากหลังราชสีห์และถูกสัตว์อื่นเหยียบตายณที่นั่นเอง สัตว์ที่รอดตายไปได้ก็หนีเข้าป่าไปตามเดิม ชาวเมืองเมื่อเห็นดังนั้นต่างก็ดีใจเปิดประตูเมืองออกมาแล่เอาเนื้อสัตว์ทั้งหมดไปประกอบอาหารกินกันอย่างอิ่มหนำสำราญ พากันสรรเสริญพระโพธิสัตว์เป็นอันมาก นิทานชาดกเรื่องนี้มีคติควรคิดบทหนึ่งว่า อำนาจอาจทำให้คนเป็นใหญ่ได้ แต่ก็ควรใหญ่ในขอบเขตแห่งศักดิ์ศรีของตน ถ้าเกิดเมาในความเป็นใหญ่ จนกระทั่งสำคัญตัวผิด คิดใฝ่สูงจนเกินศักดิ์ของตัวเองแล้ว ย่อมประสบความหายนะในที่สุด เปรียบเสมือนรถที่มีความสามารถวิ่งได้เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบไมล์ต่อชั่วโมง แต่ถ้าจะวิ่งในระดับนั้นไม่พอใจ ต้องการจะวิ่งให้ได้มากกว่านั้น ก็ย่อมประสบความพินาศเช่นเดียวกับสุนัขจิ้งจอกประสบความพินาศ เพราะใฝ่สูงเกินไป ดังสุภาษิตไทยว่า อย่าใฝ่สูงจนเกินศักดิ์ จึงควรสังวรไว้เป็นคติเตือนใจ ดังภาษิตไทยโบราณ สอนให้รู้จักความพอดีของตัวเองว่า แคบนักมักขยับขยายยาก กว้างนักมักไม่มีอะไรจะใส่สม สูงนักมักลอยไปตามลม ต่ำนักมักจะจมลงบาดาล